เฮาก็เฮียนไว้พี่น้องเลย พอได้เทื่อหน้าที่ได้เป็นเป็นเคยเขาเจ้าเฮากัน เว้ย เจียนไปหนึ่งพี่น้องพักผ่อน พี่คนเคยของแท้ นะ พูดนะก็เคย เคยใหม่ๆนั่นแหละ
ไม่ไฟถิ่มใช่นะ พี่ถิ่มใช่ตัวพี่ ตัวนี้เสียวใส่
อันนี้เคยหลายปีแล้วตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
จนจะได้เป็นพ่อคนแล้วเนี่ย
แม่นใกล้สิได้เป็นแล้วแหละ
<laughs> ใกล้ ขอลองไข่ดาว
ฮะ
หินหูน้ำน้ำน้องตา
จากแล้วบ่ได้เอาน้ำไหน
หินน้ำน้องตา
เลย เด้นะ มาหินนะ หินนะในเคียงนะ
หัวซองโตพี่น้องแขกลาย แขกมาลายเนาะ กันไว้ ญาติบ่พ่อแขก โอ้ควาน อันนั้นหัวงัวนี่เก่งแท้นี่ผู้ใดน่ะ เอาไส้บ่
โดยโดย
เอาไส้พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้เฮายังบุกเบิกอยู่
เอาเอาไส้นี่เป็นอ้ายของกันหรือน้องเราเคยหลา
เป็นน้องพี่น้องเป็นน้อง
เป็นน้องบ่
แม่น
เคยใหม่ฮะหมดแล้วเซียนผมนั่งก็คืออยู่ โอ้เซียนเลย เขามาจอบทางนี้ก็คือเพียงมวนมวนมีแต่มวนทางนี้นะ
พี่น้องเอาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกำลังเว้ากันกำลังกินแหน่หัวน้ำ
เออ
คือมันเป็นตะมวนแท้สะดอ
เออ
กินนั่นนะ
นี่นี่ผัวให้มาหัวกัน
บ่ เว้าหยังเขาฟังน้ำตี้บัดนี้ให้พี่น้องฟังน้ำตี้บัดนี้
ว้าวกันดอกแล้วกินข้าวกับห้องกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากินผู้เดียวบ่จำบ่อิ่มว่ะ
เออ
คนละอย่าง
<laughs>
หัว ใจนะ
บ่ฮ้อน คือตากแดดบ่บ่ายบ่ร้อนบ่
อืมมันบ่จักสิเปลี่ยนไปทางใดทางนั้นกับมีหมู่แล้วก็นั่ง
อ๋อ
คันห้ามก็ไปได้คือกันแต่ว่าก็เจ้าบ่พาห้ามก็ไปนั่งนี่
คันห้ามก็เขาห้ามเจ้านำได้เนาะ
เออ
เออ
มันเป็นบ้าแล้วมีสุข
นั่ง ลงกันอยู่ที่ลูกน้องกูแล้ว
<laughs> เอาบ่ถูกดอก
นะเขาว่าทีมลูกน้องเขาจะว่า
นั่งแบบโก้เก๊เลยผู้เดียวเนาะอยู่เตียง
เออ
มันจะให้หมูหามทั้งหลายน่ะมันจะให้หญ้ามันน่ะขึ้นน่ะลูกให้มึงน่ะหามหญ้าเขามันจะขึ้น
เออ
แล้วก็จะไปลงต้มให้
ลงมาลงมา
ฮะ
เป็นคืนดี เอาลงประมาณ
เออเนาะเอ้าว่าก็ฉลาดครับป้าค่ะ
เออหามบัดนี้อ้าวคอยบ่มาบ่หามนี่ <laughs> ไปก่อนให้เจ้าหามก่อน
ไม่ได้สีใส่ไว้ขึ้นแล้วได้ ตัวนี้นั่น คือว่าเขาจะไปต้ม ต้มแล้วลอก
เออเจ้ากันเนาะเออป้าน้อง
เป็นนกกระยางเขาเขาจะย่อเตียงฟ้ากับบ่ไป
หัว
ก็แล้วจะมาลูกไปหามัน
นี่นี่
กินแป้งนัวหลายหัวหัวนัวหัวแซ่บแท้เนาะบัดนี้
เอ้าข้ามเตียงไปแล้วแบบเตียงไหนจะโปรดจะไปหาลงตกมันนี่
นะ
หากินปลากินปุ่งนี่น้อง
มันก็เลยหัวกันแซวๆอยู่
นกกระย่างขาวบ่เห็นย่างน้ำหมู
เออ
นั่งโคกโม
เออ
ไปผัดกลุ่มนี้ผัดมีแต่ลูกแต่หลาน
เออ
ก็เลยผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าว่านิทานในพังก็เจ้ากับผัดหัวบาท อืม มันก็แน่นั่นดอกบ่ได้มีหยังดอก
ง่ายหน่อยโพจักนี่พอมึงง่ายไปอีกเดี๋ยวมาอีกแล้วนี่ ง่ายอีก
บ้านแล้วว่าเห็นว่าก็ให้นั่งพิงแดดเนาะก็เห็นคิดเห็นผู้เฒ่านั่นแหละ
เออ
เออ
ผู้ทามักแดด
จมไปแล้วพนังตะโปดไปทางใด
ยังยุบอยู่เขาจมไปหมดเลยยังสิหากิน
เจ้าไปลงมาเมื่อกี้เขาจมนะ
ไปลงแล้วเขาว่าจะลงจมลงก่อนแล้ว
เออ
หญ้าเพิ่นจะเป็นแต้มหญ้าเพิ่นไปได้หาม
เออ โอ้
ว่าจะหาร้านไผ่มันไผ่ร้านไผ่หาไปขอดไป
เป็นได้คอน ได้แล้วติดมือนะ เออ มาขอดพี่น้องเอ้ยอันอยากลองมีดเบิ่งว่าซั่นมีดคือบ่เข้าแท้ขั้วหัวงัวนี่ เออเบาต้าจนกล้ามขึ้น เบาต้าก็พอน้องให้ดาวจนกล้ามขึ้น เบาขอดจัดการซะมีดลองมือตัวเองซะ เบิ่งขอดไม่ใช่ ติดแล้วพี่น้อง นิ้วสำคัญนิ้วกลางอีกโอ้ย
นี่ป่ะ ตาตา
มันสำคัญอันหานิ้วแล้วโอ้ย มันสำคัญปัญหานิ้วแล้ว มีดมันหัวยังวะ
อะไรสิฮะมีดในสอดสอดเลย ฮะ ยืนให้ฟัง อยู่ไหน
ลิ้นยาวนี่ให้น้องหมิ่นต้องเนาะ ว้าว มีมันหู้นะหมิ่นนะโว้ย
จับเลยจับโว้ไปเด้อ
ว้าลิ้นลิ้นงัวนะพี่น้องนี่ ยาวน้องหมิ่นเนาะ
เอาเพชรยางลีดนะ
เนี่ยหูดีนะคนคนในเมียใหม่นะ
มันต้อง ปี้ ก็แจ่วกับผัก
เออแล้ว จะแซ่บแล้ว
เอาลีนึงเลยกันเนี่ย
เขาจะเอามา
เอาลีนึง
เขาจะเอามากินคือยังในลิ้นนี่
ย่างบ่
โอ้ย โดยเฉพาะอัน
เอาใส่ถุงเลยไหม
อ่ะให้วิทย์มาเนี่ยลิ้นนะ
เอานี่เซลิน ได้แล้ว
กล้องให้บ่าวไก่ตอนนี้
ป้า ได้ลิ้นนะ เอาอยู่
การได้นี่
ไอ้มิดเนี่ย เอายัง เอาเอา มีบริการน้ำบ่นี่นะ ไอ้มิดเนี่ยหมักน้ำไม่ได้นะเออมีหมักน้ำเพียงนี่
ไอ้บ่น้
บวงบวง
ำรอบๆอ่า
อย่ามาเสีย
เด็กครบหลอด
โอ้ยลงเลย
หัวโป่งหัวโป่ง หัวโป่ง
การเสิร์ฟน้ำก็มีบาท
อยากกินข้าวเลยต้องเป็นสั่งข้าว
ช่างเขาป่ะ
ไป
เอา
เจ้าไอ้บ่
เอามันเด็กวัดเนาะ
เด็กวัดเด็กวัดให้ก็มาแต่วัด
เด็กวาด หมอนี่เด็กนอนวาด
เด็กนอนวัด
เจ้าละแกล้งกันเนาะ
นี่เด้นี่ จากกระดาษตัวนี้ที่นี่
โอ้ยจะเดี๋ยวข้าก็ต้องกินอะไรก่อน
อ่า
ขอเอาแม่ขมองมันนะ
กินน่ะ
พ่อไม่ได้เป็นได้ป่ะ
โอ้ยคนนี้
ขอบ่ไว้นี่เลย
พูดในอันอ้ายเราก็
เขียวนี่
ดวงนี้โอ้
ใส่กันเลย นี่นี่นี่ไอ้เอาตัวนี้ไปคล้องก็ได้เอาคล้องมาเป็นอันนี้
มาตก
พ่อรถพ่อรถจีนพ่อด่านนะ
รีบนะลูก
เขายังบ่ทันมาจะหน่อย
พ่อรถ
อ่ารีบยาวดิ เม็ด รีบยาวดิ
หัว
พ่อด่านแล้วยังกับคนเดินมาเรื่อยๆเขากินเบิดเนี่ย
เพิ่นก็มาลบใหม่
ลบมายังในใช้ลบน่ะเขาบอกลบเห็นไหมจ๊ะ